สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคน ยามมื้อแลงนะพี่น้องนะครับ ยามมื้อแลงนะครับ งัวผมก็ให้อาหารเสริมไม่ขาดนะพี่น้องนะ ผู้ใดอยากให้งัวอ้วนสมบูรณ์ ต้องเน้นอาหารเสริมนะครับ ขาดไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับ เห็นบ่ครับ งัวผมกินเฟืองดีขนาดเด้อพี่น้อง เฟืองเก่ามันกินบ่เบิด โรยกากน้ำตาลลงไปเด้อพี่น้องเด้อ สายขุนนะครับ โดยเฉพาะสายขุน อยากให้งัวอ้วนสมบูรณ์นะครับ 3 เดือนรับรองได้ขาย งัวอ้วนมีกำไรบ่น้อยก็หลายนะครับ นี่ครับ งัวผมจะเน้นกินเฟืองนะพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ครับ สามเวลาเลยทีเดียวนะครับ ยามมื้อเช้าเมื่อใดผมออกคอกสายๆ นะครับ ผมก็จะให้มันกินฟางถ่าซะก่อนนะครับ แล้วค่อยมันไปกินหญ้ากลางทุ่ง ส่วนหญ้าสดนะครับ ผมให้จำกัดนะครับ เพราะว่าหญ้าสดสีเขียว ถึงเฮาให้มันหลาย มันก็บ่แม่นว่ามันจะอ้วนให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ มันก็มีอ้วนอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันเห็นผลช้า ช้ามากเลยนะครับ ทุกคน นี่เห็นบ่ครับ งัวผมตัวนี้ซาโลเล่นะครับ เกิดมันบ่ได้กินฟางนะครับ มันจะฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวซาโลเล่เป็นแบบนี้ มันกินฟางหมด เกิดมันอิ่มนะครับ มันก็จะนอนนะครับ ตามหลักแล้วนะครับ ฟางงัวนี่มันจะบ่ค่อยกินเด้อพี่น้องเด้อ งัวมันจะชอบกินหญ้าสด แต่ผมกระตุ้นให้มันกินฟางหลายๆ นะครับ นี่ครับ กินคำบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดนะครับ พุ้นน่ะ นี่บ่ครับ ถ้างัวผู้ใดกินฟางดีแบบนี้นะครับ อ้วน สมบูรณ์แน่นอน พี่น้องบ่ต้องย้านว่างัวพี่น้องบ่อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันกินฟางดีขนาด เห็นบ่ครับ อ้วนสมบูรณ์ นี่ครับ ซาโลเล่เลือดร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับ ผู้ใดขุนได้นี่ครับ โอ้ บ่ต้องห่วงครับ ขาเนื้อนะครับ เนื้อล้วนๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นหน้าเป็นหลังนะครับ เป็นงัวฝรั่งพี่น้องเอ้ย ซาโลเล่เลือดร้อย ผมเลี้ยงมาซาโลเล่ตัวนี้ครับ ได้ 1 ปีแล้วพี่น้องเด้อ ปีหนึ่งนี่ครับ ปีปลายๆ แต่ว่าผมซื้อมามันตัวน้อยกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมว่ามันใหญ่ขึ้นหลายนะครับ ผมซื้อมา มันก็ฮ้องแบบนี้นะครับ ฮ้อง เวลาไปกินหญ้าบ่อิ่ม มันจะฮ้องนะพี่น้อง งัวสายพันธุ์นี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ มันอยากฮ้องก็ปล่อยมันไปนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ สายขุนห้ามพลาดนะครับ ตอนแลง ยามแลงจั่งซี้ เอาฟางให้มันกิน โรยกากน้ำตาลใส่ฟางนะครับ พี่น้อง อย่าพลาดกากน้ำตาลเป็นเด็ดขาดนะครับ วิธีการปรุงนะครับ กากน้ำตาลใส่รำข้าว ผมบอกวิธีการปรุงเทคนิคการเลี้ยงไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่ง ติดตามเบิ่งในคลิปผมได้นะครับ วิธีการผสมกากน้ำตาลนะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ว่าผมกินฟางนะ นี่คือการกระตุ้นให้มันกินฟางนะพี่น้องเด้อ มันจะอ้วนท้วนสมบูรณ์